ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันนั้น
ตั้งแต่วันนี้นายเป็นผู้ดูแลของฉัน
ฝากตัวด้วย ชื่อของเธอคือจอห์นใช่ไหม
โจเซ่ต่างหากล่ะ
ให้ทำงานที่บ้านหลังนี้เหรอครับ
ทำงานตามที่คุมิโกะสั่งซะ
ตั้งใจทำงานล่ะไปรวบรวมใบ clover สี่แฉกมาซะ
เธอทั้งเอาแต่ใจ
ถ้าแอบมองแล้วก็โดนดีแน่
ทำตัวเข้มแข็ง
คนนอกน่ะใส่หัวไปซะ
แถมยังเจ้าอารมณ์อีก เธอได้ร้องไห้แน่คอยดู แต่ว่า
พาฉันไปที พาฉันไปทะเลซะ
ยายนั่นก็ตัวคนเดียวนี่นะ
ดีจังเลยนั่นนายนะได้ไปที่ที่อยากไปข้างนอกมีแต่พวกสัตว์ป่าน่ากลัว ทำให้ความปรารถนาเป็นจริงอะไรนั่นงมงายชะมัด
ความปรารถนา อยากพิสูจน์ด้วยตาตัวเองไม่ใช่เหรอ
เป็นแค่ผู้ดูแลแท้ๆจุนจ้านจริง
หน้าร้อนตอนอายุ 22 น่ะ มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ
เขาพยายามเพื่อความฝันของตัวเองมาโดยตลอดเลยล่ะค่ะ
ความฝันก็คือความฝัน ความจริงก็ส่วนความจริง
ฉันไม่อยากยื่นมือไปคว้าอะไรมาอีกแล้ว
ถ้าชอบก็อย่ายอมแพ้สิ
ทำไมนายถึงต้องพูดอะไรแบบนั้นใส่ฉันด้วยล่ะ ค่าจ้าง ฉันจ่ายให้นายไม่ได้แล้วล่ะ ผู้ดูแลนี่งานสุดท้ายแล้วล่ะ ฉันน่ะเอื้อมไปไม่ถึงหรอกไม่แม้แต่จะเอื้อมไปตั้งแต่แรกแล้ว
เธอเกิดมาแบบนั้นแหละทำไมต้องทำหน้าเศร้าแบบนั้นด้วยล่ะ
อย่างแกจะไปเข้าใจอะไร
นี่อาจจะเป็นโอกาสแรกและโอกาสสุดท้ายของฉันก็ได้
ให้เซเนโอะซังเป็นอิสระที่นะคะ
ขอร้องละช่วยฉันด้วยนะ
ไม่ใช่เพื่อโจเซ่ ผมอยากเป็นผู้ดูแลไอ้ตั้งหาก
ซุ่มซ่ามจังเลยนะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่โหยหา ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่มีให้เธอ
ทั้งหมด ทั้งหมด
ทั้งความเจ็บปวดและน้ำตา ทุกๆอย่าง
ฉันมีความสุขแล้วล่ะ ขอบคุณนะ
Jooze To Tora To Sakana-Tachi
That snowy winter night with you sitting by fire.